สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น จากแฟนแฟน เล็กแสนชื่นใจหายวังเวง เมื่อแฟนแฟนให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนให้เล็กทุกที่ปราณีหลังไหล ผมขอฝากน้ำเล็กบ้านดอนเอาไว้ ช่วยเป็นแรงใจอย่างนี้ทั่วแดน จะอยู่คู่แฟนแฟนเล็กไม่เคยคิดเก่งหรือดังกว่าใครใคร ยกให้ผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้เล็กบ้านดอน ขอองค์เทวาสถิตในลากว้างใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา แฟนจงเชื่อใจ ผมไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาเล็กไม่ลืมแฟนแฟน ขอเสียงดังๆเลยครับพี่น้องครับ จะอยู่คู่แฟนแฟนเล็กไม่เคยคิดเก่งหรือดังกว่าใครใคร ยกให้ผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้เล็กบ้านดอน ขอองค์เทวาสถิตในลากว้างใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา แฟนจงเชื่อใจ ผมไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวาเล็กไม่ลืม ทุกคน น้ำทิพย์ชโลมใจครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับส่งเสียงนะครับไปถึงพี่น้องที่รับชมอยู่ทาง DNN ด้วยครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจ ปกติแล้วนะครับ เวทีแห่งนี้ เราพยายามนะครับที่จะให้มันเป็นสากล แต่ด้วยที่เล็กบ้านดอนนั้น ไม่อยากจะติดเชื้อจังไรนะครับของใครบางคน วันนี้ก็เลยต้องใช้ ในรูปแบบอย่างนี้ โพเดียมนี้เหมาะสำหรับ ไอ้ฆาตกรร้อยศพอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมากกว่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเกิดใช้โพเดียมปั๊บเนี่ย เดี๋ยวจะจังไรเหมือนมันเดี๋ยวจะตอแหลเหมือนมันแล้วก็บิดเบือนข้อมูลข่าวสารเหมือนมันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ต้องขอบคุณ วันนี้ค่อนข้างที่จะหนาตา โดยเฉพาะภาคีพลังประชาชนนะครับพร้อมกับแนวร่วมของเรา แล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีแนวร่วมนะครับของวิทยุเข้ามาผนึกกำลัง พร้อมที่นะครับจะต่อสู้ร่วมกันณเวทีแห่งนี้ ครับพี่น้องครับ เวลาก็คงใช้กันไม่มาก เรามีวิทยากรนะครับผู้ให้ความรู้อีกมากหน้าหลายตาด้วยกันนะครับใช้เวลาสั้นๆเท่านั้นพอ แน่นอนครับพี่น้องครับวันนี้เนี่ยในเรื่องข้อมูลข่าวสารนั้นผมเชื่อได้นะครับว่าพี่น้องเนี่ยติดตามกันอยู่ตลอดเวลา กับกรณีนะครับ โจรกบฏที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย เมื่อเช้า ผมได้ฟัง โดยเฉพาะสื่อหลายหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นวิทยุ สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อทีวี โดยเฉพาะที่ มีความคิด แล้วก็ร่วมงานนะครับกับ ศักดินาอำมาตย์ชนชั้นในประเทศไทย เอ่ยชื่อมานะครับพี่น้องก็คงจะทราบกันดี ว่ามีใครบ้าง วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อศิลปินดารานักร้อง วันนี้นะครับบางค่ายบางคนบางพวกนั้นตอแหลและจังไรจริงๆครับพี่น้องครับ ผมรับรองได้เลย เมื่อเอ่ยชื่อคนคนหนึ่งปั๊บเนี่ย พี่น้องแทบทนไม่ไหวครับถ้าอยู่ใกล้อาจจะเอาส้นตีนถีบหน้ามันก็ได้โดยเฉพาะอีปองตองแปดครับพี่น้องครับ วันนี้จะไล่เรียงไปเลย ศิลปินดารานักร้องสื่อ พี่น้องครับ เราเห็นกระบวนการล้มรัฐบาล พยายามนะครับที่จะ มีประเด็นออกมาและแต่ละประเด็นนั้น ก็ไม่สามารถที่จะล้มรัฐบาลได้ จนล่าสุดครับพี่น้องครับ เป็นโค่นล้มระบอบทักษิณไปแล้ว นี่คือเป้าหมายของเขา อันนี้จริงครับพี่น้องครับ บางคนก็บอกออกมา ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ยุบสภาพ่อมึงเหรอจะยุบสภาเพราะกูเลือกของกูมาเอง ถูกต้องไหมครับพี่น้องครับ สุดท้าย รู้ว่าไปไม่ได้ ออกมาเลย ระบอบทักษิณระบอบทักษิณ โดยเฉพาะฝากฝั่งนะครับคปท.หรือจะเป็นกองทัพประชาชนส่วนน้อยของมันเนี่ย แน่นอนครับเมื่อสองขบวนนั้นเดินหน้าไป ไอ้ชิบหายกลัวจะตกรถไฟสายสุดท้ายครับพี่น้องครับขบวนการสุดท้ายเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ราชดำเนินแม่งเอาด้วยโค่นล้มระบอบทักษิณครับพี่น้องครับ ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าคนที่ราชดำเนิน หรือ อีกสองคณะของเขาเนี่ย รู้ก็รู้นะครับว่ารัฐบาลปัจจุบันนั้นเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนมียิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นผู้นำประเทศ หากจะบอกนะครับว่าจะล้ม ในระบอบทักษิณนั้นอันนี้จริงมึงก็ควรที่จะเดินทางไปต่างประเทศที่ดูไบมันน่าจะถูกต้องจริงไหมครับพี่น้องครับ อีปองตองแปด ออกมาพูดเลย ว่าบ้านเมืองนี้ เขาบอกว่าการเมืองกระทบเศรษฐกิจนั่นเป็นหัวข้อของอีปองตองแปดที่เตรียมจะตอแหลครับพี่น้องครับ เข้าใจ ว่าการเมืองขณะนี้กำลังฉุดเศรษฐกิจแต่อีปองอีดอกทองมึงต้องพูดอย่างกูนี่ มึงพูดไม่ผิดอีปอง แต่เจตนาของมึงนี่ผิดเป้าหมายมึงผิดถ้าถูกต้องต้องเล็กบ้านดอน การเมืองฉุดเศรษฐกิจแน่นอนนั่นเป็นพวกมึงไงโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ที่มึงไปตอแหลอยู่กับเขาเนี่ยไง นี่คือตัวฉุดเศรษฐกิจไง หากวันนี้พี่น้องครับ รัฐบาลที่เราได้มานั้นเนี่ย ถ้าคนทุกคนในบ้านในเมืองนี้เคารพกฎกติกาให้รัฐบาลเขาทำงานไป4 ปีวาระหนึ่งมีการเลือกตั้งไม่ดีอย่างไรประชาชนตัดสินไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่มึงมาตัดสินอีดอกทอง คนใหญ่อีปองนั้นครับพี่น้องครับ ผมบอกตรงๆไม่เคยให้ราคา ธรรมดาไม่อยากจะพูดถึงหรอก แต่ด้วยที่ความ ตอแหลของมันครับวันนี้มันเลวถาวรไปแล้ว ใครนะครับพี่น้องครับถ้าร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยผมรับประกันได้เดินผ่านอีปองชักตายแน่ครับพี่น้องครับ เพราะอีดอกทองนี้พิษมันรอบตัว โกหกตอแหลปั้นน้ำเป็นตัวสร้างเรื่องสร้างราวเยอะแยะ ผมบอกตรงๆครับคนอย่างอีปองเนี่ย เป็นกะหรี่หลายสำนักครับพี่น้องครับ กะหรี่หลายสำนัก อยู่หลายหลายที่ครับพี่น้องครับแม้แต่ในทำเนียบรัฐบาลมันก็สามารถที่จะเป็นกะหรี่ดอกทองได้ครับพี่น้องครับ โอ้ยก่อนหน้านั้นออกมาตอแหลนะทักษิณชินวัตรมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วโอ้โหมึงนี่มันดอกทองจังไรจริงๆพูดออกมาได้วันนี้ท่านทักษิณได้แข็งแรงอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เมื่อเช้าครับพี่น้องครับ ในรายการนายกพบประชาชน แน่นอนครับท่านทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยอดทน แม้จะโดน ขัดแข้งขัดขา จะโดนกระแนะกระแหนอย่างไรไม่ปริปากเลยสักคำ ไม่ปริปากสักคำ วันนี้นะครับคนสามร่างอยู่ในตัวท่าน เรานำแต่สิ่งดีๆมา ท่านนิ่งนะครับเหมือนเตมีใบเปรมติลสุรานนท์นี่เอาความดีมานะครับความนิ่งนะ สอง เป็นคนที่มีความคิด กว้างไกลโดยเฉพาะในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เหมือนชาติชายชุนวันครับพี่น้องครับ และสาม ทำอะไร ทำรวดเร็วและมองถึงเป้าหมายและความสำคัญของประชาชนนั่นคือทักษิณชินวัตรครับพี่น้องครับ หากรวม3อย่างนะครับมาไว้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้นะ ศักดินาอามาตย์เลิกซะเถอะนะที่จะคิดล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่มีทางหรอก กันแน่กันแหนเลย เมื่อเช้ารู้สึกว่าจะเป็น ท่านปวีณาหงสกุล ท่านพูด จับใจความได้น่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาของความขัดแย้ง โดยเฉพาะมีม็อบอยู่ที่ราชดำเนิน3ตัวครับพี่น้องครับราชดำเนิน ของไอ้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแหละแต่อีปองตองแปดมันบอกว่าเป็นภาคประชาชนพรรคไม่เกี่ยวดูมันตอแหลครับพี่น้องครับตอแหลแบบเห็นๆอย่างนั้นน่ะ นี่แหละครับ คือก็พูดในทำนอง ว่าทำอย่างไรช่วยกันเถอะลดความขัดแย้งความรุนแรง ท่านพูดนะครับหาทางออกของประเทศเหมือนอีกหลายองค์กรเหมือนในต่างประเทศมีความคิดเห็นอย่างเดียวกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับประเทศจะเดินหน้าไปได้ ลดนะครับปัญหาของความขัดแย้งลดลง โอ้โหมันกระแนะกระแหนเขา พอท่านพูดถึงนะครับนกหวีด มันเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องครับ คุณใช้นกหวีดเนี่ยไม่มีใครเขาว่าคุณหรอก แต่คุณมาปลุกระดม ให้ไปเป่านะครับใส่หูเขาเนี่ย มึงมาใกล้ๆพี่น้องกูรับรองได้ถีบหูแตกแน่รับประกันได้ นี่แหละครับ กระแนะกระแหนเขา หาว่าเขากระแดะ อันนี้จริงมันน่าจะดูสภาพของตัวเอง ถ้าเป็นพี่น้องประชาชนนะครับเราก็จะไม่พูดไม่จามากแต่นี่ไอ้จังไรพรรคประชาธิปัตย์ มันนึกว่ามันเท่ครับพี่น้องครับสิ่งที่มันทำ กากคละ เราถึงบอกครับว่า คนดี มันมีมาตรฐานจากไหนเหรอ จบจากเมืองนอกเมืองนา ชาติตระกูลที่ดีแล้วเห็นไหมทุกวันแม่งโคตรจังไรเลยและนอกจากนั้นยังสั่งฆ่าประชาชนอีกครับพี่น้องครับ พูดจังเลยเวทีของเราเป็นเวทีของคนดีคนมีคุณธรรมทุยไอ้เหี้ยพูดมาได้ ขอโทษสักคำยังไม่มีเลย แล้วอย่างนี้เหรอมึงจะเห็นหน้าประชาชน พูดเป็นตู่เป็นตา พี่น้องมาเนี่ยนะเขาบอกคนเสื้อแดงที่ระดมคนมา มันเสี้ยมด้วยครับพี่น้องครับอีตอแหลตัวเนี้ย หัวละ500เดินทางมาชุมนุมกันผมถามจริงๆที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยได้เงินสักสลึงไปไหมครับพี่น้องครับ ไม่มี ดักคอเขาเลยหลังจากนปชนะครับมาที่เมืองทองธานี และจะขับเคลื่อนกันในวันที่18 19 20อะไรเนี่ย รีบออกมาเลยครับดักคอเขาเลย พูดสร้างบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร บอกว่าจ้างหัวละ500เท่านั้นไม่พอครับพี่น้องครับมันบอกอีกนะ เข้าใจเสี่ยม นี่ต้นทางเขาบอกว่า 2,000 ทำไมจ่าย500อีตอแหลแม่งทำซะจนเคยไง แดกซะจนเคยแล้วก็ทะเลาะกันในเรื่องเงินถามจริงๆเหอะไอชาติหมาตัวไหนล่ะ ที่มันทะเลาะกันเรื่องเงินเนี่ยฮะอยากจะรู้แล้วเกิน ไอตัวไหนขโมยตู้บริจาคไปล่ะฮะ เดี๋ยวต้องให้ไอสมศักดิ์โกไสยสุขออกมาพูดบ้าง ม็อบคนดีครับพี่น้องครับม็อบคนมีคุณธรรม นี่แหละครับ ทั้งที่เราก็รู้นะครับว่าขบวนการของคนพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นม็อบอะไรไล่ตั้งแต่ดาวแดงหน้ากากขาว ไล่มาตั้งแต่นู่นนะครับม็อบสวนยางม็อบอิกิปาถะก็มีพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละครับพี่น้องครับอยู่หนุนหลังเบื้องหลังทั้งนั้นครับพี่น้องครับ เราพูดความจริงไม่ใช่มานั่งตอแหลกันอีปองมึงฟังกูไว้นะอีดอกทอง มึงบอกว่าเป็นเวทีประชาชน แล้วมึงไปขึ้นหาส้นตีนมึงเหรอกูมองเห็นมีแต่พรรคประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเลยอีดอกทอง ไม่มีนายทุนร่วมกันบริจาคไอ้ชาติหมาตัวไหนล่ะลูกน้องไอ้แขนคอกจากชุมพรเนี่ยกูอยากจะรู้นัก หากมึงไม่รู้ ก็ไอ้ตัวเหี้ยตัวหนึ่งที่ถือปืนอยู่ในรัฐสภาเนี่ยตอนพายแขนคอกหนีออกมาตอนคนเสื้อแดงเข้าไปน่ะ ไอ้ลูกหมีไง แหมอีดอกทองความเร็วๆของพวกมึงไม่เคยเห็นเลยนะ มันเป็นการจัดคนนะครับมาจากชุมพร วันนี้เราบอกครับในเมื่อเป้าหมายการล้มรัฐบาลของเขานั้นเนี่ย มันไม่มีความชอบธรรม ก่อนหน้านั้นพยายามหลอกทุกๆองค์กรหลอกตั้งแต่เด็กยันหัวงอกหลอกออกมาหมด แต่ชาบุญครับพี่น้องครับเขามาด้วยเจตนาที่ไม่ต้องการพรบนิรโทษกรรมล้างผิดคนโกง ซึ่งเราก็บอกหลายครั้งนะครับว่าไม่เกี่ยวกับทักษิณหรอกคนโกงก็คือคนโกงทั่วไปนั่นคือเจตนาของการขับเคลื่อนออกมา แน่นอนครับเมื่อเป้าหมายเปลี่ยน เป็นเรื่องธรรมดา ทำไมล่ะรู้ ว่าเดินหน้าไปจะถึงเหวเนี่ยผมถามว่าพี่น้องประชาชนจะไปไหมไม่ไป ในเมื่อเห็นเหวเขาก็หันหลังกลับเหมือนกันกับขบวนการกลุ่มนี้ก็หันหลังกลับเหมือนกันจนสุดท้ายครับพี่น้องครับมีแต่ม็อบประชาธิปัตย์จากภาคใต้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับ นี่คือเรื่องจริง ก็ดูแม่งขึ้นเวทีมาสิอย่างวันนี้ครับพี่น้องครับ เอาเด็กตัวเล็กๆมาร้องเพลง พระราชนิพนธ์อย่างนั้น มันสมควรไหมครับพี่น้องครับผมถามจริงๆเหอะ แม้แต่กระทั่งการขับเคลื่อนเนี่ยโอ้ชู ทำไมจะอิงแอบกันอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นน่ะเห็นคนเสื้อแดงไหมเขามีจุดยืนอุดมการณ์ไม่มีอะไรอ้างอิงแต่มีประชาชนร่วมกันเดินเท่านั้นเอง เด็กตัวเล็กๆมาร้องเพลง พยายามจะถามนำให้เด็กตอบให้กับสังคมได้รับรู้ ไอ้ชิบหายก็เด็กเขาบริสุทธิ์เนี่ยถูกต้องไหมครับพี่น้องครับ พยายามจะให้เขาพูดแต่เด็กเขาไม่รู้เรื่องไงวันนี้จ้างเขามาร้องเพลงอย่างเดียว เขาก็ไม่พูดสุดท้ายเงิบครับพี่น้องครับ เงิบ อย่าลืมครับพี่น้องครับว่า กระบวนการของสื่อเขาเนี่ย เรื่องมายาหรือการสร้างภาพประชาธิปัตย์เก่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หากวันนี้ยังอยู่ หากอนาคตยังอยู่พรรคการเมืองนี้ก็ยังตอแหลพี่น้องประชาชนต่อไปเหมือนกันครับพี่น้องครับ แต่ดูท่าจะยากนะ เพราะวันนี้การตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนนั้นค่อนข้างจะก้าวหน้าไปไกล ไกลจนไม่อยากจะมองกลับมาหาศักดินาเลวๆที่อยู่ในประเทศไทยแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นไหม เมื่อคืนนี้ เราได้ดูในทีวีผมค่อนข้างที่จะดูครับเพราะเราอยากรู้ว่าเขาทำอะไร สื่อแดงสื่อประชาธิปไตยนั้นผมไม่ค่อยได้ดูหรอกเพราะยังไงเขาก็รักในระบอบประชาธิปไตยและรักคนเสื้อแดงอยู่แล้วครับพี่น้องครับ เด็กที่ มาจากภาคใต้ วันนี้คำตอบชัดเจนเวลาพูดออกทองแดงปลื้อเลยครับพี่น้องครับ พูดมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย คำสองคำกับพรบต้านพรบล้างผิดคนโกงล้างผิดคนโกง มันควายเหมือนกันหมดทำไมมันไม่บอกเด็กก่อนว่าเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้นะเพราะพรบนิรโทษกรรมนั้นเนี่ยเขาถอนออกตั้งนานแล้ว แล้วเรื่องอย่างนี้ครับพี่น้องครับ มันก็ยังเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นอีกว่าเป็นผลงานของมัน เราต่อสู้กันมานะครับสามเนี่ยอะไรเนี่ยอารยะขัดขืน3 วันจนต้องถอนพรบนิรโทษกรรมไม่ใช่อย่างมึงพูดหรอกไอสัตว์นรกเพราะรัฐบาลเขาไม่ต้องการ ให้ความขัดแย้งเกิดขึ้น ไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงเขาจึงถอยมาเพื่อชาติบ้านเมืองเท่านั้นเองไอ้ควาย เราถึงบอกว่าวันนี้นะอีปอมึงฟังกูไว้ การสนับสนุนจากภาคใต้ทั้งนั้น และโดยเฉพาะจังหวัดชุมพร สนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเวทีเต็นท์ค่ากินค่าอาหารต่างๆแม้แต่คนมาขึ้นเวทีเพราะไม่รู้จะไปหลอกใครมาแล้วเอาจากจังหวัดชุมพรมา แต่ละคนนะครับเด็กเนี่ย มันมาจากไหนก็ต้องพูดถูกต้องไหมผมมาจากโรงเรียนนี้จังหวัดชุมพรป่านนี้สงสัยลงไปเวทีเนี่ยสงสัยเอาไปล้างสมองใหม่แล้วเผลอๆไม่ดีโดนตบด้วย นี่คือสิ่งที่มันเป็น นี่แหละครับพี่น้องครับ วันนี้เนี่ย คนอย่างอีปอง เขาบอกครับพี่น้องครับว่า ข้าราชการ โดยเฉพาะตำรวจ พี่น้องครับเคยเห็นข่าวไหม ข่าวที่เขาบอกนะครับว่าโอ้ยพรรคเพื่อไทยรัฐบาลมีการกุข่าว ว่าการชุมนุมของพวกเขานั้นเนี่ย จะสร้างความรุนแรง บอกตรงๆนะอีปองนะข่าวคราวค่อนข้างจะชัดเจน น่าจะมาจากจังหวัดสงขลา ก่อนหน้านั้นนายสุเทพพูดอะไร นะ ว่ารัฐบาลเตรียม sniper เตรียมอาวุธรุนแรงที่จะปราบปรามพี่น้องประชาชนข่าวล่าสุดนะครับจากจังหวัดสงขลา ทหารพรานไม่รู้ว่าพรานที่ไหนครับพี่น้องครับรู้สึกว่าอาวุธเข้ามาที่กรุงเทพมหานครแล้ว วันนี้เราไม่ได้ห่วงคนเสื้อแดง แต่เราห่วงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวกรุงเทพหรือคนที่ไปร่วมม็อบกับคนพวกนี้ ในกรุงเทพมหานครแน่นอนสกสขวันนี้อย่าตอแหลมึงระดมคนไปที่ราชดำเนิน ฝากไว้พี่น้องชาวกรุงเทพ หรือจะมาจากไหนก็แล้วแต่ อย่าลืมครับว่า คนพวกนี้พยายามจะล้มรัฐบาลปัจจัยหรือเงื่อนไขต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชันปัญหาของความขัดแย้ง หลายๆเรื่องครับพี่น้องครับพรรคการเมืองอย่างประชาธิปัตย์ ออกขยับขับเคลื่อนนะครับในต่างจังหวัดจนกรุงเทพมหานครจะแอบอิงอะไรทุกอย่างก็ไม่สามารถที่จะจุดติดได้ ไม่สามารถจุดติดได้ ฉะนั้นครับพี่น้องครับยุทธศาสตร์การต่อสู้สุดท้ายต้องสร้างเองครับพี่น้องครับในเมื่อยั่วยุตำรวจแล้วตำรวจไม่ทำอะไรกูทำเองก็ได้ ไม่เชื่อคอยดู อย่างสุดท้ายครับพี่น้องครับพยายามจะยั่วยุตำรวจแล้วก่อนหน้านั้นก็ทำร้ายตำรวจถุยไอ้เหี้ยตำรวจผู้หญิงมึงยังทำร้ายเขาเลยนี่เหรอม็อบคนดีมีคุณธรรมพ่อมึงสิ วันนี้ผมห่วงครับพี่น้องครับ ห่วงมากๆโดยเฉพาะที่ราชดำเนิน แน่นอนในส่วนตรงนั้นเมื่อวานผมก็บอกไปแล้ว รัฐบาลพยายามจับตาดูอยู่ เพราะรู้ความเคลื่อนไหวของคนพวกนี้จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงเพราะพวกนี้ครับพี่น้องครับได้อำนาจชิงอำนาจมาได้ด้วยศพและการทำร้ายประชาชนเท่านั้นเองครับพี่น้องครับนี่คือประชาธิปัตย์ แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องภาคีพลังประชาชน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ที่ไปร่วมขบวนกับพรรคการเมืองพรรคนี้ เพราะเขาเป็นคนไทยเหมือนกัน อาจจะแตกต่างความคิด แต่เราไม่ต้องการนะครับความรุนแรงให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นชนวน แล้วก็ ไปถึงเป้าหมายของพวกเขาที่เขาต้องการ วันนี้ฝากบอกครับใครที่จะเดินทางไปเวทีแห่งนั้นระวังครับยุทธศาสตร์จุดสุดท้ายเขาจะสร้างความรุนแรงด้วยตัวเขาเองแน่นอนโปรดระมัดระวังด้วยความเป็นห่วงจากภาคีพลังประชาชน 18 19 20 ภาคีพลังประชาชนและแนวร่วม เราจะอยู่กันที่นี่ขับเคลื่อนไปกับพี่น้องประชาชน กับกรณีครับพี่น้องครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเราบอกแล้วนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยไม่มีอำนาจกันตั้งแต่ต้นแล้วแล้วอย่างนี้เราจะยอมรับคำวินิจฉัยของมันเหรอครับพี่น้องครับ จะยอมรับคำตัดสินของมันเหรอครับพี่น้องครับ มันมีอยู่อย่างเดียวนะไอ้9ตัวมึงต้องออกไปได้แล้ว เพราะมึงไม่ได้ยึด โยงกับประชาชนไม่ได้อำนาจจากประชาชนมึงได้มาจากไหนคนทั้งโลกเขารู้อยู่แล้ว ครับพี่น้องครับ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เวทีแห่งนี้เราจะตั้งกันอยู่ที่นี่ ตั้งจนกว่านะครับม็อบจะหยุดของพวกมัน ตั้งจนกว่านะครับไม่ว่าเขาจะมีคำตัดสินจะลบจะถูกจะบวกอย่างไร เราจะอยู่กันที่นี่และพร้อมถ้ามีในทางลบ เราพร้อมขับเคลื่อนกับพี่น้องประชาชนแน่นอนครับพี่น้องครับ เราบอกแล้วภาคีพลังประชาชน เราบอกแล้วนะครับว่าคนเสื้อแดงนั้น สนับสนุนในระบอบประชาธิปไตย อำนาจใดไม่ได้มาจากประชาชนแน่นอนครับเราจะต้องต่อต้านกันอย่างสุดฤทธิ์โดยเฉพาะรัฐบาลประชาธิปไตยยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้องครับ เมื่อถึงเวลานั้น เราพร้อมจะต่อสู้กันไหมครับพี่น้องครับ เราพร้อมจะเคลื่อนไหวกันไหมครับพี่น้องครับ ส่งเสียงดังๆให้มันได้รู้ครับพี่น้องครับว่าตราบใดที่มึงล้มรัฐบาลประชาธิปไตยกูจะนองเลือดกับมึงแน่นอนขอบคุณครับพี่น้องครับ